ก็สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับหนุ่ยเรนเจอร์นะวันนี้พาเพื่อนๆมา อัปเดตนะครับพอดีว่ามีเพื่อนสมาชิก ท่านหนึ่งนะครับคอมเมนต์มาบอกว่า ช่วย อัปเดตผลงานให้ดูหน่อยนะครับที่เป็นต้นที่ผมทำว่าเป็นบอนไซหมากคู่ต้นนี้นะครับ ก็นานแล้วนะจะว่าไป ทำหมากนี่มันค่อนข้างใช้เวลานานมากเลยนะครับ กว่ามันจะแตกออกมาแต่ละใบนี่คือ นานพอสมควรนะครับจากอย่างที่เห็นนะครับมันจะเป็น กาบมันจะ เดี๋ยวผมต้องหาให้ดูก่อน เอาเป็นว่าต้นนี้แหละนะ กาบใบมันนะครับมันจะค่อนข้าง แตกยากนะครับ มันจะรัดไปกับยอดมันเห็นไหมเห็นไหม ยอดมันนะครับ จะ ถูกใบเดิมนะครับรัดไว้ อย่างกิ่งนี้ นะครับ นี่ผมผ่านะจริงๆแล้วกิ่งเนี้ย ไอ้ใบเนี้ยมันหุ้มอยู่นะครับ มันจะหุ้ม ใบที่จะเกิดมาใหม่อย่างเล็กๆเนี่ยครับ จะถูกใบเก่าเนี่ยหุ้มไว้อย่างแน่นหนาเลยนะครับเราต้องทำการผ่านะครับผ่าค่อนข้างยาวเลยนะที่ผมผ่าอย่างกิ่งเนี้ยอย่างกิ่งนี้มันจะต้องผ่ายาวเลยสมมติว่าอยู่ข้างในนี้นะ ผ่ายาวนะครับต้องรอให้มันแตกขึ้นมายาวๆก่อนมันจะเป็นทรงค่อนข้างสูงนะครับดูแล้วจากที่ผมทดลองมาทำมานะครับ เนี่ยครับที่ผมผ่าไว้มันจะผ่ายาวมาก ประมาณนี้นะครับ ต้นนี้น่าจะมี6 เดือนนะ มันก็ ตอนนี้รากเริ่มเต็มแล้วล่ะผมต้องเอาลงกระถางแล้วนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆดูว่า หลังจากผ่านไป6 เดือนครับ ต้นหมากต้นนี้ ผมผ่าไป1-2 ครั้งเองนะครับ ผ่าใบไป2 ครั้งแล้วก็ใบเดิมที่มีอยู่มันก็ น่าจะ3 ครั้งครับ อันนั้นแก่แล้วผมก็ผ่าไปนิดนึงตรงนี้ เห็นไหมฮะ ผ่าไปนิดนึง เอาใบออกไปแล้ว1 ชุดนะครับ ก็เท่ากับว่า1 2 3ผ่าไปแค่3 ครั้งเองนะครับ เพิ่งจะได้เท่านี้แล้วต้นมันก็จะประมาณว่ามันจะสูง ยอดมันสูงครับ ผมไม่รู้ว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงนะอันนี้คือพาเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับคนที่สนใจในการทำหมากนะครับบอนไซหมากนี่เดี๋ยวผมคิดว่ามันน่าจะมีรากเยอะแล้วนะต้นนี้ เดี๋ยวผมจะยกรากขึ้นนะครับ เพื่อให้มัน โดดเด่นกว่านี้อีกนิดนึงอันนี้ก็เป็นเหมือนกับต้นหมากธรรมดาธรรมดาเดี๋ยว พอลงกระถางแล้ว วันหลังผมเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกดีกว่านะครับ คลิปนี้ก็น่าจะสั้นๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงเดี๋ยวผมพาไป มาชมให้มาชมแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้ว อันนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับ ไม่ใหม่หรอกผมเห็น มีคนทำมาแล้วนะครับ แต่ว่า ผมก็อยากลองทำดูบ้างนะ พอดีว่า แถวแถวบ้านก็เป็นพวกนาพวกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็จะมีต้นมายาลาบนะครับ ขึ้นตามคันนาเยอะมาก ก็เลยไปขุดมานะครับ อันนี้ลงกระถางได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งมันก็ แตกยอดนะครับ มันก็เริ่มแตกยอดแล้ว ตอนแรกนึกว่าจะไม่รอดนะครับ โอ้แต่ว่าตอนนี้ หนอนไม่ใช่หนอนมันเป็นตัวบุ้งนะเยอะมากเลย นี่ ก็ คิดว่าอีก เดือนหนึ่งหรือสองน่าจะประมาณเดือนหนึ่งน่าจะออกดอกนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าออกดอกแล้วเป็นไงเดี๋ยวต้องเข้าลวดนะครับต้นนี้ ต้องเข้าลวดนะ ให้มันเป็นกอกออันนี้ผมก็เอามาแล้ว ผมก็มาพอมันแตกเริ่มแตกยอดผมก็ นะครับมันจะมีหนามอยู่นะ แล้วก็ลิดหนามมันออกมันเพราะว่าเวลาเราทำมันจะ โดนหนามเกี่ยว ประมาณนี้ เดี๋ยวทำเป็นทรง ไหนดี ช่วยแนะนำกันหน่อยได้ไหม เป็นต้น มายาลาบนะครับ จริงๆมันเป็นเถานะ แต่ว่าเราก็เอามาให้มันเป็นทรงต้นคิดว่าจะทำให้มันย้อย ลงนะ คล้ายๆหางนกยูง ประมาณนี้ นี่ก็ อัปเดตความเป็นมาเป็นไปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คงต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ มีความเห็นเช่นไรนะครับก็ฝาก คอมเมนต์มาด้วยก็ได้นะครับอยากชม แนวไหน <laughs> เพราะว่าผมทำ มั่วไปหมดเลยนะครับ จะบอกว่ามั่วก็ได้นะ มันเป็น พอเห็นเขาทำอะไรเราก็อยากทำดูบ้างนะครับอยากลองทำดู แล้วก็พอมีวัตถุดิบอยู่แถวบ้านนะครับอย่างบอนไซมะพร้าวข้างหลังก็ พอมีอยู่นะครับแล้วก็ในสวนหลังบ้านตรงนู้นก็จะมี ที่เพาะไว้นะครับแล้วก็รอการ ปอกแล้วก็ทำเป็นบอนไซมะพร้าวนะครับ บอนไซมะพร้าวก็เพิ่งหัดทำได้ไม่นานนะครับ ยังไงก็ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ